สวัสดีท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven to Channel นั่นเองนะครับผมแล้วนี่นะฮะ Seven to Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 230 ขอพูดถึงในมังงะในตอนก่อนก่อนก็แล้วกันมังงะในตอนก่อนก็ได้พบว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างเทโนเซากับเซนจู ซึ่งในตอนแรกแต่ละคนเนี่ยก็ได้คิดว่าเซนจูเนี่ยไม่น่าไหวหรอกเนื่องจากว่าทาเคโอมิเนี่ยคิดอย่างนี้เลย ดังนั้นแล้วทาเคโอมิเนี่ยจึงได้พยายามในการห้ามเซนจูเพื่อปะทะกับเซาแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่อาจห้ามเซนจูได้ทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างเทโนเซากับเซนจูและเหมือนเซนจูเนี่ยจะเอาจริงเนื่องจากว่าเขาได้มีการโชว์ความสามารถของตัวเองออกมา ความสามารถนั้นคือการเข้าโซน และเซนจูก็สามารถเตะเซาจนหน้าหงายได้ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด มังงะในตอนนี้หลักๆเนี่ยจะเป็นการย้อนอดีตกันระหว่างแบล็กดราก้อนรุ่นแรกที่ในตอนนั้นชินิจิโร่เนี่ยคือผู้นำแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นแรกนะตอนนั้นคือสุดยอดแก๊งมหาอำนาจแก๊งหนึ่งที่ณตอนนั้นทาเคโอมิเนี่ยคือรองผู้นำของแก๊งทาเคโอมิในสมัยนั้นเนี่ยเขาเคยหวาดกลัวเนื่องจากว่าเขาคิดว่าคำพูดของเขารวมถึงการตัดสินใจของเขามานำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทและความขัดแย้งฉะนั้นแล้วฉายาของทาเคโอมินั่นก็คือ God of War หรือว่าเทพแห่งสงครามสรุปเลยนะคือฉายาของทาเคโอมิเนี่ยไม่ได้ฉายาที่แบบว่าทาเคโอมิสู้เก่งผ่านสงครามมาแล้วมากมายไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ God of War นี่หมายถึงเทพแห่งสงครามที่หมายถึงว่าเป็นคนกำหนดว่าความขัดแย้งนี้เนี่ยมันควรจบหรือว่าปะทะดังนั้นแล้วเนี่ยจึงมีฉายาว่า God of War ไอเราก็นึกว่าฉายานี้เนี่ยคือต้องแข็งแกร่งมากๆนะฮะแต่ความจริงแล้วกลับไม่ใช่เลย และก็ได้ย้อนกลับไปในสมัยที่ชินิจิโร่กับทาเคโอมิยังคงเป็นเด็กอยู่เหมือนทั้งคู่จะรู้จักกันแต่เด็กทาเคโอมิได้พูดออกมาว่าเดี๋ยวก่อนสิชินทำไมนายถึงเป็นแบบนั้นได้กันล่ะเนี่ยและก็ได้มีคำบรรยายเขียนไว้ว่า แต่ว่าฉันน่ะก็ไม่ควรนำเครดิตไปที่ฉันคนเดียวหรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นแค่เด็กธรรมดา ไม่ว่าจะเล่นกีฬา หรือว่าเรื่องการเรียน ฉันน่ะแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะไม่ได้พิเศษเลย แต่เพื่อนบ้านฉันน่ะมีชื่อว่าซาโนะชินิจิโร่ เขามีความสามารถบางอย่างที่สามารถดึงผู้คนเข้าหาเขาได้ ชินิจิโร่ได้พูดออกมาว่าทาเคโอมินี่คือสายลมแห่งยุคสมัยใหม่ และทาเคโอมิเนี่ยก็ได้บรรยายต่อว่า ถึงแม้เขาจะมีความสามารถนั้น แต่เขานั้นกลับไม่ชอบความรุนแรงเลย ชินิจิโร่ได้พูดออกมาว่างั้นทีนี้นายก็ลองย่อขาดูเองก็แล้วกันนะ เสียงของทาเคโอมิได้พูดออกมาว่า โหนี่ฉันสามารถยืนตรงนี้ได้จริงเหรอเนี่ย และชินิจิโร่เนี่ยก็ได้ยิ้มให้ <laughs> นายรู้สึกหรือเปล่าถึงสายลมนั้นน่ะ ใบหน้าของชินิจิโร่ที่กำลังยิ้มอยู่ทาเคโอมิเนี่ยจึงได้บรรยายต่อไปว่า ใช่แล้วล่ะชินิจิโร่น่ะใจดีแล้วก็จริงจังมาก เขาไม่เคยเลือกต่อสู้คนที่แกร่งกว่าเขาและเขาชนะเลย แต่ว่าถึงแม้ว่าเขาน่ะจะเป็นอย่างนั้น เขาก็ยังอยู่จุดที่สูงของจุดเหล่านั้น เขาน่ะช่างขี้แงนัก เราน่ะจึงเรียกเขาว่าราชาผู้อ่อนแอ และเหล่าผู้คนที่ได้ต่อสู้กับชินิจิโร่น่ะสุดท้ายแล้วก็เหมือนจะชอบเขา วากาและเบนเค เขาทั้งคู่น่ะสนใจในตัวของชินิจิโร่ เสียงเบนเคได้พูดออกมาว่า ดูสิแพ้ไปในการต่อสู้ของนายนะแต่ชินิจิโร่เนี่ยก็ได้หัวเราะกลับมาเงียบไปเลยนายนะแล้ววากาก็ได้แซวต่อเจ้าพวกที่แพ้ในการต่อสู้นะแถมยังรักมันซะอีกชินิจิโร่เนี่ยก็ได้พูดกลับมานี่พวกนายเนี่ยไปทำธุระของนายเลยไปใช่แล้วนะฮะถึงแม้ชินิจิโร่จะไม่ได้ต่อสู้แข่งอะไรนะแต่เหมือนเบนเคกับวากานั้นเขาทั้งคู่จะเดินตามชินิจิโร่และทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างเคารพชินิจิโร่มากนะช่วงเวลานั้นทาเคโอมิเนี่ยยังคงอยู่กับชินิจิโร่ตลอดเวลาและแล้วก็ถึงวันหนึ่งชินิจิโร่ได้พูดออกมาว่าพวกเราน่ะสร้างทีมกันเถอะทาเคโอมินายน่ะไปรองกัปตันนะทาเคโอมิเนี่ยถึงงงเลยฮะ เดี๋ยวก่อนสิฉันเหรอ และตั้งแต่ณช่วงตอนนั้นทาเคโอมิก็ได้กลายเป็นรองหัวหน้าแก๊งที่เป็นแก๊งที่ใหญ่มากที่สุดในญี่ปุ่นแบล็กดราก้อนรุ่นแรกนะตอนนั้นมีชื่อเสียงมาก แต่ละคนเนี่ยต่างเชิดชูฉายาเขานั่นก็คือ God of War God of War God of War แต่ว่าเสียงเหล่านั้นกลับพาทาเคโอมิลงสู่เหวนรกเหมือนเขานะตอนนี้กำลังหลงระเริงอยู่ในอำนาจและแสงสี
God of War, God of War.
ฉายาและชื่อเสียงเขาทาเคโอมิเนี่ยเริ่มเกิดความหยิ่งผยอง แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาถึงทาเคโอมิเนี่ยกำลังคุยกับชินิจิโร่ซึ่งเขาเนี่ยตกใจมากเดี๋ยวก่อนสิชินยุบอย่างนั้นเหรอแล้วว่าแต่ทำไมพวกเราเนี่ยถึงต้องยุบด้วยล่ะพวกเราเนี่ยเพิ่งกลายเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเองนะชินนิจิโร่เนี่ยจึงได้ตอบกลับมาว่าเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยไม่มีใครดีกว่าเราแล้วพองั้นแล้วนะจุดนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับที่เราเนี่ยกำลังบูลลี่คนอ่อนแอกว่าเราไม่ใช่อย่างนั้นหรอเมื่อสิ้นคำพูดชินิจิโร่ทาเคโอมินะตอนนี้เนี่ยยังคงไม่ยอมรับนี่นายจะทิ้งมันง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยนะและถึงแม้แบล็กดราก้อนเนี่ยจะถูกยุบไปแต่ว่าทาเคโอมินะตอนนี้เนี่ยยังคงหลงระเริงอยู่กับแสงสีเขายังขอใช้ชีวิตเยี่ยงอย่างเดิมก่อนนั่นก็คือวิถีชีวิตเดิมวิถีชีวิตแห่ง God of War ในตอนนั้นตัวเขาเนี่ยไม่ต่างอะไรเลยจากแขก VIP คนหนึ่งของเมืองตัวเขานะตอนนั้นไม่เคยรู้จักคำว่าจนเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยแบล็กดราก้อนค่อนข้างโด่งดังมากแต่แล้วผ่านมาหลายปีชื่อเสียงของทาเคโอมิเนี่ยฉายา God of War เนี่ยก็เริ่มจางหายไปจากที่ว่าเมื่อก่อนบัตรเครดิตเขาเนี่ยค่อนข้างรวยมากจะตีกะหรี่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าในตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่นั่งกุมหำเท่านั้นชื่อเสียงของเขาในฐานะ God of War เนี่ยก็เริ่มจางหายไปประมาณ 5 ปีหลังจากวันนั้นทาเคโอมิก็เริ่มมาถึงทางตันหนี้สินต่างๆของตัวเขาเนี่ยก็เริ่มโถมมาใส่ตัวเขาณจุดนี้กล้าพูดเลยว่าทาเคโอมิเนี่ยไม่ต่างอะไรจากคนตกต่ำคนหนึ่งขณะที่ชีวิตเขาเนี่ยกำลังเซ็งกระบ๊วยอยู่เขาเนี่ยก็ได้ยินข่าวมาในเวลาไล่เลี่ยกันนั่นก็คือชินิจิโร่เพื่อนรักเขาได้ตายไปแล้วแต่ตัวเขานะตอนนั้นยังคงวุ่นอยู่กับการหาเงินทำให้เขาไม่ได้สนใจเรื่องชินิจิโร่มากนัก 5 ปีหลังจากนั้นปี 2006 ได้ตัดภาพมาที่เซนจูที่กำลังซ้อมมวยอยู่เซนจูได้พูดออกมาว่าชายผู้ไร้เทียมทานไมกี้จากโตเกียวมาจิไคเหรอฉันอยากโค่นเขาจังทาเคโอมิเนี่ยถึงก็งงเลยฮะและเซนจูก็ได้พูดต่อว่าดังนั้นแล้วตัวฉันในตอนนี้นะอยากสร้างทีมของฉันขึ้นมานะทาเคโอมิเนี่ยยังคงยืนงงอยู่เธอต้องการสร้างทีมเหรอส่วนเบนเคนะตอนนั้นก็ได้พูดออกมาว่าน้องสาวนายนะเก่งใช้เล่นเลยนะเฮ้ยและนี่ก็ไม่ใช่มุกด้วยและวากาก็ได้พูดแทรกมาว่าไม่มีใครดีบอกฉันน่ะสามารถโค่นเธอได้เลยนายรู้หรือเปล่าและเซนจูก็ได้พูดแทรกมาฉันต้องการใครสักคนที่ฉันน่ะเชื่อใจได้สักคนนั้นจะต้องนำพาทีมฉันได้ด้วยนะเมื่อสิ้นคำพูดเซนจูทาเคโอมินะตอนนี้เนี่ยถึงกับอึ้งเลยและเซนจูได้พูดต่อว่านายจะเติมเต็มตรงนั้นพี่ใหญ่เมื่อสิ้นคำพูดของเซนจูนะตอนนั้นแววตาของทาเคโอมิเนี่ยก็เริ่มมีน้ำตาเอ่อมาฉันน่ะที่เคยพังมาแล้วเคยไร้อำนาจเคยอยู่ในจุดต่ำสุดแต่พวกเขานั้นกลับยอมรับฉันตัวฉันนั้นเลือกกลับมาที่เส้นทางเดิมและฉันสาบานว่าฉันจะให้ทุกอย่างกับพวกเขาและทั้งหมดนี้นั้นคือจุดเริ่มต้นของบามันตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะตอนนี้ทาเคโอมิเนี่ยกำลังนั่งคุกเข่าอยู่เซนจูสุดท้ายแล้วเธอนะก็ต้องกลับมาแบกรับใช่ไหมล่ะทั้งหมดนะเป็นความผิดฉันเองเพราะว่าฉันน่ะเสียความศรัทธาในตัวเธอไป ฉันมันล้มเหลวเองเจ้าหญิงแห่งบามันฉันทำให้ตัวเธอนะหมดความเชื่อใจและอีกทั้งยังการพาดาเคนเข้าบามันแต่แล้วเซนจูก็ได้พูดออกมาว่าทาเคโอมิที่นายสาธยายมาทั้งหมดน่ะนายเข้าใจผิดแล้วล่ะทั้งหมดที่นายพูดออกมาน่ะไม่ใช่ความผิดนายแต่ว่าสิ่งนั้นมันคือความรับผิดชอบของฉันฉันน่ะไม่สามารถห้ามนายได้และฉันน่ะก็ต้องรับผิดชอบกับการตายของดาเคนเช่นกันพูดตามตรงว่าฉันน่ะผิดหวังในตัวเองในฐานะผู้นำของบามันดังนั้นสิ่งที่ฉันทำได้ทั้งหมดนะตอนนี้ก็คือการโค่นชายคนนี้ลงไปซะและภาพของมังงะก็ฉายไปที่เซาเซาในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างของขึ้นมากเซาได้พูดออกมาว่าไม่ได้เครื่องติดแบบนี้มานานแล้วเซนจูผู้ไร้ผู้เปรียบและแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่230ก็ได้จบลงไป ต่อมาจะมาขอวิเคราะห์กันก็แล้วกัน เริ่มจากช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการเปิดประวัติของทาเคโอมิกับชินิจิโร่และก็ได้เป็นการเฉลยถึงฉายาของทาเคโอมินั่นก็คือ God of War ฉายานี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดมากเลยนะฮะ God of War มันคือเทพแห่งสงครามเลย ซึ่งความจริงแล้วตำแหน่งเขาเนี่ยมันมาจากฉายาของตำแหน่งเขา คือตำแหน่งของเขาเนี่ยมันคือตำแหน่งรองหัวหน้า ฉะนั้นแล้วว่าคำพูดเขาเนี่ยมันจะมีอำนาจมาก ถ้าเกิดทาเคโอมิได้พูดออกมาว่าศึกเนี้ยบวกศึกเนี้ยไม่บวก คือคำพูดเนี้ยมันจะนำมาซึ่งสงครามทำให้นะตอนนั้นเองเนี่ยการตัดสินใจของทาเคมิเนี่ยค่อนข้างใหญ่โตมาก มันคือศึกในการชี้ชะตาสงครามได้เลย จึงเป็นที่มาของฉายาว่า God of War แล้วมันเขาเนี่ยค่อนข้างหลงเริงในอำนาจเหมือนกันนะ เพราะมันเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับชินิจิโร่ เมื่อแบล็กดราก้อนถูกยุบไปเนี่ยเหมือนทาเคมิเนี่ยยังคงใช้อำนาจในการเที่ยวเล่นเตะเตะเตอยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานตัวเขาเนี่ยก็ต้องติดหนี้เนื่องจากว่าอำนาจและชื่อเสียงได้หายไปหลังจากนั้นไม่นานเมื่อแก๊งได้ถูกยุบสุดท้ายก็ได้เซนจูนี่แหละเข้ามาช่วยเรียกได้ว่าโชคดีอยู่นะ เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวของทาเคมิเนี่ยติดหนี้หัวโตเลยทีเดียว และที่น่าสนใจอีกในตอนท้ายนั่นก็คือ ไม่มีใครในยิมชั้นอ่ะสามารถชนะเซนจูได้เลยนายรู้หรือเปล่า จากคำพูดนี้เนี่ยตีที่2อย่างเลยคือ 1 วากาเปิดยิมและเขาเนี่ยก็มีสมาชิกในยิมด้วย และ 2 เลยคือสมาชิกในยิมเขาเนี่ยทุกคนเลยนะ ไม่สามารถต่อสู้และชนะเซนจูได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่น่าแปลกนะ ผมคิดแล้วว่าเซนจูกับวากาเนี่ยมันคล้ายกันอยู่นะ สรุปเลยคือเซนจูเนี่ยเข้ายิมวากาในการฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นท่าเตะเอยการต่อสู้เอยอะไรเอยอีกทั้งยังฝีมือของเซนจูนั้นยังถูกยอมรับโดยเบงเคและวากาอีกด้วยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนผิดพลาดตรงไหนนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ